วันนี้มาดูสำหรับใครที่ต้องการเงินด่วนอนุมัติง่ายและได้เงินเร็วภายใน สามสิบ นาที วันนี้ได้รวบรวมกับ เจ็ด สินเชื่อเงินด่วนที่ดีที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมีที่ไหนบ้างมาติดตามไปพร้อมๆกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆจากช่องของเราไว้ด้วยนะคะ มาดูกันเลยกับอันแรกคือธนาคารกสิกรไทยสินเชื่อ Express Loan จะมีวงเงินกู้สูงสุดถึง หนึ่งล้านห้าแสน บาท อัตราดอกเบี้ย สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยการขออนุมัติสินเชื่อนั้นสำหรับสินเชื่อ Express Loan กรณีเป็นลูกค้าและใช้บริการแอปพลิเคชัน K Plus สามารถเข้าไปที่หน้าแอป เลือกธุรกรรม สินเชื่อ แล้วเลือกสินเชื่อเงินด่วน จากนั้นกรอกข้อมูล แล้วก็รอรับเงินโอนเข้าบัญชีได้เลยค่ะ ถือว่าเป็นช่องทางที่สะดวกมากๆ ซึ่งจุดเด่นก็คือสินเชื่ออนุมัติเร็ว เงินเข้าเร็ว เหมาะกับผู้ที่มีรายได้ประจำ พนักงานบริษัท หรือผู้ประกอบการที่มีรายได้ต่อเนื่อง โดยระยะการผ่อน กรณีกู้ตั้งแต่ หกพัน ถึง สองหมื่น บาท สามารถเลือกผ่อนได้ สิบสอง เดือน สิบแปด เดือน และ ยี่สิบสี่ เดือน ส่วนกรณีที่กู้เงินตั้งแต่ สองหมื่นหนึ่ง บาทขึ้นไป สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุดถึง หกสิบ เดือน โดยระยะเวลาอนุมัติจะทราบผลภายใน สามสิบ นาที อันดับถัดมาคือธนาคารไทยพาณิชย์กับสินเชื่อ Speedy Cash มีวงเงินสูงสุด หนึ่งล้านห้าแสน บาท อัตราดอกเบี้ย สิบแปดถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี กรณีเป็นลูกค้าหลังจากดาวน์โหลดและลงทะเบียนแอปพลิเคชัน เอส ซี บี Easy แล้ว สามารถขอสินเชื่อได้ที่หน้าโฮม จากนั้นเลือกเมนูสมัครสินเชื่อและบัตรเครดิต จากนั้นเลือก Speedy Cash หรือ Your Loan แต่สำหรับเจ้าของกิจการที่ต้องการขอสินเชื่อในจำนวนเงินที่สูงขึ้น ก็สามารถเลือกบริการ Speedy Loan ได้เช่นกัน โดยจุดเด่นของสินเชื่อ Speedy Cash คืออนุมัติเร็วภายใน สามสิบ นาที ดอกเบี้ยอยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นอกจากนี้ยังฟรีดอกเบี้ยถึง สาม เดือน ระยะเวลาผ่อนชำระสูงสุด หกสิบ งวด ระยะเวลาการอนุมัติสินเชื่อ ทราบผลภายใน หนึ่ง นาที หรือนานที่สุดไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ อันดับถัดมาคือธนาคารไทยพาณิชย์กับ ห้า ให้มันนี่ โดยมีวงเงินให้กู้สูงสุดถึง หนึ่งแสน บาท อัตราดอกเบี้ย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ไม่มีค่าธรรมเนียมแอบแฝง อนุมัติและโอนเงินเร็วที่สุดเพียง สิบห้า นาทีเท่านั้น สินเชื่อนี้เหมาะกับผู้ที่ต้องการยืมเงินก้อนเล็กๆ เพราะสามารถยืมขั้นต่ำได้ตั้งแต่ ห้าร้อย บาท และวงเงินสูงสุด หนึ่งแสน บาท ระยะเวลาการผ่อนชำระมีตั้งแต่ สาม เดือน หก เดือน และสูงสุดไม่เกิน สิบสอง เดือน โดยจะทราบผลการอนุมัติภายใน สิบ ห้าถึงสามสิบ นาที ถัดมาคือ J Venture Application ป๋าจะมีวงเงินอนุมัติสูงสุดถึง สามหมื่น บาท อัตราดอกเบี้ย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งจุดเด่นของ J Venture คือสามารถยืมเงินก้อนเล็กๆแค่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทได้ โดยจะมีระยะเวลาผ่อนชำระไม่เกิน สิบสอง เดือน และระยะเวลาในการอนุมัติสินเชื่อไม่เกิน สามสิบ นาทีค่ะ ถัดมาเป็นของธนาคารไทยพาณิชย์กับสินเชื่อตั้งหลักหรือเงินทันเดอร์ โดยจะมีวงเงินอนุมัติให้สูงสุดอยู่ที่ ห้าหมื่น บาท อัตราดอกเบี้ย สามสิบสามถึงสามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งสินเชื่อนี้จะรู้ผลอนุมัติและรับเงินไวภายใน สิบห้า นาที และมีวงเงินอนุมัติตั้งแต่ หนึ่งพัน บาท ถึงสูงสุด ห้าหมื่น บาท อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ระยะเวลาการผ่อนชำระไม่เกิน สิบสอง เดือน ระยะเวลาในการอนุมัติสินเชื่อ สิบห้าถึงสามสิบ นาที และรับเงินได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ถัดมาคือธนาคาร Citibank กับบัญชี Citi Ready Credit โดยมีวงเงินสูงสุดอยู่ที่ หนึ่ง ล้านบาท อัตราดอกเบี้ย ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และอนุมัติวงเงินให้สูงสุดถึง ห้า เท่า ซึ่งจุดเด่นก็คือสะดวกในการผ่อนชำระและเหมาะกับบุคคลทั่วไปที่มีรายได้ประจำอายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีขึ้นไป โดยจะต้องมีรายได้ขั้นต่ำ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ระยะเวลาการผ่อนสูงสุด สี่สิบแปด เดือน ระยะเวลาในการอนุมัติได้รับเงิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ และถัดมาคือบัญชาเงินด่วน สินเชื่ออเนกประสงค์ ซึ่งเป็นสินเชื่อสำหรับผู้มีเงินเดือนเริ่มต้น เจ็ดพันห้าร้อย บาท มีวงเงินอนุมัติสูงสุดอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทอัตราดอกเบี้ย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยสินเชื่อนี้เป็นของบริษัท เอ เอ็ม อี Express Money เหมาะกับคนหลากหลายอาชีพ ทางพนักงานบริษัท พ่อค้าแม่ค้าพยาบาลและบุคลากรการแพทย์ อัตราดอกเบี้ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ระยะเวลาผ่อนชำระสูงสุด หกสิบ งวด และระยะเวลาในการอนุมัติประมาณ สามสิบ นาทีค่ะสำหรับใครที่ต้องการเงินด่วนนะคะ ในปัจจุบันนี้แต่ละธนาคารสามารถให้สินเชื่ออนุมัติผ่านทางแอปพลิเคชัน ซึ่งเราสามารถยื่นผ่านทางโทรศัพท์มือถือได้เลย ท่านไหนที่สนใจอย่าลืมศึกษาในส่วนของรายละเอียด และอย่าลืมดูรายละเอียดเพิ่มเติม โดยสามารถเข้าไปดูได้ตามหน้าเว็บไซต์ของธนาคารและสถาบันการเงินต่างๆ หรืออีกช่องทางที่สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ก็คือเพจ Facebook ของธนาคารและสถาบันการเงินต่างๆ และนอกจากนี้เพื่อความมั่นใจในการกู้ยืมแต่ละครั้ง สามารถโทรสอบถามได้ที่สายด่วนหรือ call center ของธนาคารและสถาบันการเงินที่เราจะทำการยื่นขอสินเชื่อเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดความเข้าใจผิด และจะได้คำนวณอัตราดอกเบี้ยได้อย่างถูกต้อง ทำให้เราสามารถวางแผนทางการเงินในอนาคตได้อย่างถูกต้องและไม่ผิดพลาดค่ะ โดยในปัจจุบันนี้สภาวะเงินขาดมือหรือต้องการเงินฉุกเฉิน การหาเงินสำรองมาใช้คงเป็นเรื่องที่ลำบากมากในอดีต เพราะการจะขอสินเชื่อการกู้เงินไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องเข้าไปที่ธนาคาร ยื่นเอกสารแล้วก็รออนุมัติ ซึ่งใช้เวลาอย่างต่ำก็ สาม วันแต่ในยุคนี้ไม่ยากอย่างนั้น เพราะมีระบบอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งที่ทำให้การทำธุรกรรมต่างๆ อยู่บนมือถือง่ายแค่ปลายนิ้ว ทางธนาคารก็มีฐานข้อมูล จึงช่วยลดความยุ่งยากในการยื่นเอกสาร และการอนุมัติเงินก้อนใหญ่ก็ง่ายและเร็วมากขึ้น ภายใน สามสิบ นาที ซึ่งสำหรับสินเชื่อเงินด่วนอนุมัติง่ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่มีหลายที่ วันนี้เรามาเปรียบเทียบให้ดูแล้ว ทั้งเรื่องดอกเบี้ย และจำนวนเงินสูงสุดที่สามารถกู้ได้ รวมถึงความรวดเร็วในการอนุมัติ สามารถตอบสนองการใช้งานได้อย่างทันท่วงทีในยุคดิจิทัลนี้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ